องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจกองกำลังชายแดนในพื้นที่จังหวัดตาก จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงใหม่ และจังหวัดเชียงราย วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่กองกำลังนเรศวรที่ปฏิบัติงานตามแนวชายแดนไทยเมียนมา ณ ฐานปฏิบัติการวาเลเหนือ อำเภอพบพระจังหวัดตาก พร้อมกับเชิญพระราชกระแสไปกล่าวกับเจ้าหน้าที่เพื่อเป็นกำลังใจ จากนั้นองคมนตรีเดินทางไปมอบสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ชุด แก่เจ้าหน้าที่กองกำลังนเรศวร ณ ฐานปฏิบัติการกุงไม้สัก อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน จังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ ต่อจากนั้นองคมนตรีเดินทางไปมอบสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ชุด แก่เจ้าหน้าที่กองกำลังผาเมือง ณ ฐานปฏิบัติการพระธาตุแสนไห อำเภอเวียงแหง จังหวัดเชียงใหม่ จากนั้นองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ชุด ไปมอบแก่เจ้าหน้าที่กองกำลังผาเมือง ที่ปฏิบัติหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อยตามแนวชายแดนไทยเมียนมา ณ ฐานปฏิบัติการปูนะ อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ